มีหอดเหล้าตัวมัน
เก้าหนึ่งสอง
เนาะ
เจ้ายกขึ้นเถอะเลออยู่นั่น
เออนั่นแล้ว
อยู่หน้าปกพร้อม
นั่นแล้ว
เอออยู่ทำลำไยนั่น
เดี๋ยวซ้ำไหนอีก
คักแน่เนาะ
เขียนปานนั่นตัว
อืม
จำได้ครับวันนั้นล่ะเก้าหนึ่งสองเจ้าเป็นผู้ไทย
ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชม ของบุญพลาทุกท่านครับผม เมื่อนี้บุญพลาก็ได้ถือโอกาสมา ช่วง ยามมื้อแลงเนาะพี่น้องครับผม ก็เลยพาพี่น้องมา กราบสักการะปู่สี่ห้าครับผม ในขณะนี้ปู่ก็ได้เขียนให้ใหม่ครับพี่น้องก็ถือว่าโชคดีครับผมจะได้ตัวเลขดีๆไปฝากพี่ฝากน้องครับผมครับสำหรับตัวเลขทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเมืองครับผมครับฝากกดติดตาม Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในเด้อพี่น้องเด้อ มาบ่ผิดหวังนะครับพี่น้อง ปู่สี่ห้าได้เขียนแล้วก็ล่างตัวเลขให้ใหม่ก็ถือว่าโชคดีเป็นอย่างยิ่งเนาะครับเนาะครับผมครับมีเลขบน เลขวิ่ง ครับผมก็ถือว่าครบครันครับผม แล้วก็ คิดว่าบ่ผิดหวังครับผมงวดนี้แล้วก็อยากจะ บอกพ่อแม่พี่น้องว่าติดตามปู่สี่ห้าไว้จะบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับเพื่อเฮาจะได้มี โชคมีลาภครับมีทรัพย์เนาะพี่น้องครับ เรียนเชิญทุกท่านชมตัวเลขไปน้ำกันแล้วก็ฟังเสียงปู่สี่ห้าไปน้ำกันครับ
แล้วรถแล้ว
ครับนมัสการ
อ่ะเจริญพร
ปู่สี่หาครับผมอาจารย์ต้นเศรษฐีครับพี่น้องมื้อนี้ มานิมนต์อาจารย์ต้นเศรษฐีเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วก็ เห็นอาจารย์วงกลมให้กับมือแล้วครับพี่น้องอ่าขอเรียนเชิญทุกท่านติดตามครับผม
เออ
ครับนิมนต์
ก็เป็นสูตรเด่นเดินดี เด่นเดินดี ข้างบนแขนแขนรอด อ่าเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเด้อ
ครับ
พิจารณา เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล เด่นเด่นที่สุดก็ อันนี้แนวทางเลขบนของอาจารย์ดอก ตามสูตร ก็ยังบ่ทันสรุปดอกเป็นแค่ไปหาสลากกินแบ่งก่อน
ครับผม
อ่า
ครับ ดึงไว้กระเป๋าก่อนติ
อ่า
ครับผม
อันนี้เป็นเลขบน เลขบน
อืมส่งยังว่าผู้ชายเนี่ย อยู่แล้วบ่ได้
อืม
อืมชื่อว่าไหนเนาะ
ค่อนข้างสิเด่นวิ่งหา
ครับ
ร่องหก อืม ก็ว่าวิ่งหากับเก้าก็ได้เปรียบอยู่ดอก
ครับ
รูดหารูดเก้าก็ได้ อ่ะ แนวทาง
ครับผม
สลากกินแบ่งรัฐบาล บนของอาจารย์เนาะก็รอเลขประมูลเพิ่นว่าเพิ่นสิมาตัวใด กับมื้ออื่นเลขประมูลเพิ่นก็สิมาแล้ว
ครับเลขประมูลห้าแสนมาอาจารย์
อ่า กะ
หกหมื่นนี่มากไปครับผม
หกหมื่นมาแล้วหกหมื่นมาแล้วซองหกหมื่นมาแล้ว
ครับผม ครับขอชมนะครับ
อ่า ซองหกหมื่นมาแล้ว ซองหกหมื่นมาได้สองหมื่น สองมือแรกพุ่นละ
ครับ
มีหลายคนมาขายตลอด สอง อ่ะก็เบิ่งไปพร้อมๆกัน
ครับ
บนอาจารย์ให้วิ่งหาไปสักก่อนรูดที่เลขห้า
ครับ
เลขออกวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะตรงกับวันพุธ เจ็ดสามศูนย์บ่มีในกำลังวันเด้อพี่น้อง
ครับผม
ตามนี้อาจารย์ให้หาเก้าก็มีในกำลังวันหกเก้าก็ในกำลังวัน หาเก้าเก้าห้าหกเก้าเก้าหกหกแปดก็มีในกำลังวันค่อนข้างสิเด่นหกแปดกับหาเก้า สามตัวก็สองหาเก้าสองหกแปดหนึ่งหาเก้าหนึ่งหกแปดก็เด่นในกำลังวัน ค่อนข้างที่สิเด่น
ครับ
อ่า ก็มาติดตามกันอันนี้คือคร่าวๆอ่าคร่าวๆในสูตรเลขกำลังวัน
ครับผม
ที่นี้สูตรดับ อ่าดับ เลขดับก็พิจารณาเอาเนาะก็เดินดี ตรงกันนี้ดับทุกตัวบนล่างเหลือดับเด่นอยู่ในกรอบ หกสี่ก็เด่นเก้าหนึ่งแปดหก แปดหกนี่มีเด่นอยู่แปดหกหนึ่ง อ่าแปดหกสอง แล้วก็ แปดหกนี่ หนึ่ง สอง สามยกมาเด่น แปดสี่หนึ่ง อ่าแปดสี่สองแปดสี่สามยกมาเด่น เก้าห้าห้าเก้ายกมาเด่นสามชุดเด่นสุดๆบนล่างในสูตรบนล่างในเลขกำลังวันนี่เนาะ
ครับ
กะขีดสีแดงนี่แม่นเบิดละแปดหกหกสี่ห้าหนึ่งสี่แปดสองแปด หกแปดห้าเก้า อ่าสี่แปดก็มีซ้ำนี่อ่ะการเด่นในสูตรดับ
ครับผม
ก็มาเบิ่งสูตร พิชิตความรวยเลขพิชิตความรวยของอาจารย์ เด่นเดินดี
ครับ
อ่าในตำแหน่งนี้อ่าที่วิ่งลูดงวดที่แล้วลูดไปกับเขาเลขสองเนาะ วันนี้ก็ได้เหมือนเดิม อ่ามาถึงสองกับสาม แต่ว่าเลขสามไม่มีในกำลังวันดับอัตโนมัติเนาะไปอัตโนมัติไม่มีเด่น
ครับ
ก็จับได้สองหกสองห้า อ่า สองห้าสองหกก็ยังกากบาทอีกก็เลยเคลื่อนเลขสองตัวนี้มาดูเลขสองข้างบนใกล้ตัวใดจับใส่ตัวนั้นสองแปดสองเก้าวิ่งที่เลขสอง อันนี้สูตรบนล่างเนาะเดินดี สายวิ่งสายลูดไม่ควรพลาด
ครับ
สูตรอ่าเดินดีบนล่าง อ่าสองห้าสองหกรู้สึกติดติดดับในสูตรกากบาท หกสองดับแล้ว สองห้าดับแล้ว กะอ่อนๆคันไผชอบกะเพียงแต่ว่าเราเอาสูตรดับ มามาหาเลขเด่นเนาะอ่า มาหาเลขเด่นเขาเรียกว่า เด่นในสูตรดับก็คือว่าเขาคัดเอาเลขเด่นกองสลากไม่มีเลขดับ เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะเห็นบ่ตัวเลข
ครับ
ค่อนข้างที่มืดแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับผม
เพิ่นมามืด
ครับ
อันนี้เดินดีทั้งปีมีใครสังเกตไหมศูนย์ห้าเก้า
ครับ
บนล่างศูนย์ห้าเก้านี่เดินดีทั้งปี อ่า บัดที่นี่เฉพาะล่างห้ากับศูนย์เนี่ย อ่าสิบห้างวดที่ยกมาเป็นตัวอย่างห้ากับศูนย์ อ่าก็ง่ายๆก็คือ อ่าจังจังแนวทางเดินของเลขเหนียว จังขันมาศูนย์บนศูนย์ล่างกับมาหาพร้อมหาบน บัดนี้งวดต่อมาเนี่ยมาศูนย์ ล่างงวดต่อมาก็มาศูนย์ล่างคันศูนย์มา สามงวดซ้อนแล้วก็สิมาบนคือเก้าหา มาบนเก้ามาล่างหาทันที บานี้เก้ากับหามาแล้วงวดต่อไปก็ดิศูนย์ศูนย์คือเก่า มาศูนย์เก้ากับศูนย์ มางวดนี้งวดเมื่อกี้นี่ก็ศูนย์หกถ้าศูนย์เดินต่อเนื่องสองสองงวดแล้วต่อไปก็สิเป็นหา
ครับ
อ่ะมาเบิ่งเลขประมูลเพิ่นอาจารย์จับเลขหาใส่ให้ มีซองประมูลหกหกหมื่นนะซอง เลขซองล่างหกหมื่น กาเด่นที่เลขห้าตามตามเดินตรงนี้คือว่างวดต่อไปนี่ สายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะเฉพาะห้ากับศูนย์ ห้ากับศูนย์นี่ ข้ามปีมาแล้ว อ่าก็มีเขามีรุดธรรมดาแต่ว่าห้ากับศูนย์นี่เด่นต่อเนื่องเดินมาจนถึงงวดเมื่อกี้นี่ก็ศูนย์ ศูนย์มา สองงวดซ้อนแล้วศูนย์ก็จะหายไป ศูนย์หายไปแล้วเก้ากับห้าสิมาแต่ว่าเด่นที่เลขห้า ห้ามพลาดเด็ดขาด วิ่งบนลูดล่างเนาะ
ครับ
ห้าเพราะฉะนั้นยกมาใส่เลขประมูลเพิ่น เลขซ่องหกหมื่นขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่ได้เจาะให้ได้งวดนี้
ครับ
เพิ่นว่าให้จับใส่กันเอาเองให้ เอฟ ซี ไปหาเลขมาติดเลขหนึ่งหาเลขมาติดเลขสี่เลขที่ชอบแต่อาจารย์เห็นแล้วว่าเลขห้าเด่นมากๆในสูตรนี้และชนเลขอาจารย์ด้วย คือศูนย์มาแล้วก็สิกลายเป็นห้าก็คือจับมาใส่หนึ่งหาหาหนึ่ง ละเลขสี่นี่วันพุธอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเป็นเลขสี่ เลขหกอยู่ในหลักสิบอยู่ในแถวหลักสิบอ่าเลขหกนี่ เลขหกที่อยู่ในแถวหลักสิบเนี่ยสองแถวนี่จะเป็นหลักสิบ ข้างบนเมื่อกี้นี่ให้หาเก้ามันเป็นเก้าหาเด้อหาเก้าเก้าหาเพราะว่าแถวสองแถวนี่เป็นหลักสิบ ก็เลยเอาหกมาใส่สี่อ่าก็ได้หกสี่แบบตรงๆบ่ต้องกลับ อ่าในในเลขอ่าประมูลเพิ่นเนาะอ่าก็เป็นแนวทาง
ครับ
ดีๆเด่นๆอีกในสูตรสูตรหนึ่ง ก็คือว่าสายวิ่งสายลูดไม่ควรพลาดอ่ะ วิ่งไปลูดไปที่เลขหาวิ่งไปที่เลขหาโลดสำคัญมากเลยหากระสุนเนาะเห็นว่าเดินดีข้ามปี
ครับผม
บานี้ศูนย์มาสองงวดซ้อนแล้วต่อไปหาแน่นอน
ครับผม
ไม่บนก็ล่าง
ครับ
แต่ว่าสูตรส้นบนหลายได้หาก็ได้ ของอาจารย์ก็ส้นบน ส้นบนอ่าหลายสูตรอยู่หา ก็ให้วิ่งหาบนนั่นละคือจังเห็นเมื่อกี้นี่ละ
ครับผม
วิ่งหาบน
ครับ
เนี่ยสูตรล่าง อันนี้สูตรล่างของอาจารย์ สูตรล่างของอาจารย์ติด อ่าเก้าแต่ว่า หนึ่งนี่จับใส่เลขประมูลเพิ่นเนาะอาจารย์ก็วิ่งหาคือกัน เพราะว่าได้มาจากสูตรเมื่อกี้นี่เลขหา ได้มาจากสูตรนี้แล้วก็ได้อีกจากสี่สูตรคือเลขหาสูตรนี้เด่นหามากๆคือศูนย์หายแล้วสิเป็นหาเก้าอาจสิมาบนหาสิมาล่างหรืออาจสิมานำกัน อ่าละเลขอาจารย์เลขล่างก็ติดเลขเก้าก็เลขหา อาจารย์เลยให้วิ่งที่เลขหา
แม่ผมคือบ่เอารถไปให้แม่ดิ
เจาะเด่นๆคือหาหนึ่งใส่เลขประมูลเนาะก็เข้าใจกัน
ครับผมครับ ครับผม
อ่าแนวทางนี่ล่าง
ท่านที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อครับผม
เออเออแคปไป
แคปไว้ครับผม
ที่เนียน
ครับ แล้วก็
สูตรบนอาจารย์ก็ยังติดหาอยู่คือเก่า
ครับ
อ่า
ขอกราบขอบพระคุณปู่สี่ห้าที่อนุเคราะห์ในช่วงยามมื้อแลงอย่างสี่ครับผมมืดแล้วพี่น้องจนได้เปิดไฟครับผมครับบุญพลาก็
เลข อ่า อ่า
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่เขามาติดตามรับชมตัวเลขจากปู่สี่ห้าครับผม
อ่า แคปเอาเลขซ่องประมูลเด้อสายหลุดสายวิ่งพิจารณาเอา
ครับ ครับ ครับอยากให้พ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ได้ทรัพย์ เพื่อจะได้มา
นี่เนาะก็ อันนี้แนวทางล่างก็แคปเอาแล้วนี่แนวทางบนของอาจารย์ค่อนข้างที่เด่นที่เลขหาคือกัน
ครับ
หาบนล่างแล้วก็ อ่าข้างบนก็คือที่เลขหกตัวรองแต่ว่าใครชอบเลข
ครับ
ก็สิเป็นแนวทางคือศูนย์หาเก้าที่มาประจำศูนย์มาแล้วสองงวดศูนย์อาจสิบ่มาสิเด่นแต่หากับเก้าวิ่งลูดบนหาเก้าวิ่งลูดล่างหาเก้าอาจสิเป็น อ่าทางเดินสำคัญสำคัญของงวดนี้เนาะแต่ว่าที่แน่ๆก็หานั่นละ
ครับผม ครับ
วิ่งบนลูดล่างโลดหามาแน่นอน
ครับ ก็ติดตามปู่สี่หาไว้เด้อพี่น้องเด้อครับผมจะได้ร่ำรวยไปน้ำกันครับผมโชคหมานไปน้ำกัน
อีก มือสองมือเลข
ครับผม
เลขซ่องหาแสนอ่า
ครับ
เลขประมูลหาแสนเพิ่นก็มาประมูลบน
ก็จะมา ครับผม
ถ้ารอบประมูลบนมาส้นที่เลขหาก็โอเค หรือว่ามาส้นที่เลขหกหรือว่าเลขเก้าเฮาก็สิเบิ่งอ่าตัวเด่นใส่เนาะ
ครับผม ครับผมครับ
เออก็ตามนั้นอ่ะ
อ่าครับขอบพระคุณพระอาจารย์หลายๆครับผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับผมคลิปหน้าค่อยพอกันใหม่สวัสดีครับทุกท่าน
ก็ขอให้รวยๆเด้อให้รวยๆเฮงๆ